สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ ที่บ้านน้ำไม่ไหลนะคะ ทางน้องควานก็เลย เอาน้ำ เอาถังใส่รถแล้วก็ใส่น้ำมาให้นะคะ มาดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ครั้งแรกนะคะนี่ที่ที่น้องควานเอาน้ำมาให้นะคะนี่ว่าจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป มาลุ้นมาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกัน โอ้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  โอ้ พอ ร้อนร้อนเมื่อคืนดีหน่อยที่ฝนตก ร้อนมาตั้งหลายวันนะคะ ก็ยืนอยู่แบบนี้แหละสำหรับ ปู่ชุมพล ใกล้แล้วใกล้จะมีบ้านแล้ว
ตักตัก ตักตัก มามามาตักตัก ตักเอา ตัก ตักเอา ตัก เออตัก ตักเอา ตัก ตัก ตัก
อากาศก็ร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก ขณะฝนตกเมื่อคืน วันนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่เลย น้ำซ้ำน้ำไม่ไหลอีกต่างหาก สงสัยเมื่อคืนนี้สปาโคลนทั้งคืนนะคะนี่ เพราะว่าเห็นโคลนเต็มตัวเลย ฝนตกดิยืนตากฝนดีกว่ายืนตากแดด ฝนตกไม่กี่ชั่วโมงก็หยุดแล้วนะคะ ส่วนยืนตากแดดนี้ยืนทั้งวัน โอ้ ร้อนแล้ว เป่าแล้ว
ตัก เอาไปยืน ตัก เอา เอาเอา เอา มาเดินมา เดินมา เดินมาใหญ่มาเดินมวย เอาเอา
โอ้ ได้น้ำสาดใส่ตัวก็ยังชั่วหน่อย ยืนตากแดดมาทั้งวัน
เอาเอา เอาเอานี่ เอา เอาเบนมามวยเบนมวยใหญ่ เอ๊ะถอย ถอยเบนมวยเบนมวย ถอยเบนมวย เบนเบนมวยมวย เบนไปมวย เบนมวย เออ เอาเอาเอา เอานี่ เอา เอาเอา อยู่ไกลไหม เอา
เล่นถังใหญ่ออกมาดิหมดเข้ามาน้ำอ่ะ
เอา เอาเอา
โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้จะได้บ้านอยู่แล้วนะคะสำหรับปู่ชุมพล
เอา ตัวมาคนจ้าเฮ้ยได้เอา
วันจันทร์เดี๋ยวจะเอากล้วยอร่อยๆมาให้กินนะคะสำหรับพลายชุมพลและ
มาเว้นมา
ก็ช้างหลายๆเชือกนะคะสั่งจองได้นะคะสำหรับกล้วยของเรานะคะ
โอ้ยมาใหญ่ นู่นโอ้ยมา โอ้ยมา มาเว้นมา
โอ้ อุ้ย เดินมาเจอนางฟ้าอีกโอ้ย โอ้เดินมาเจอนางฟ้าโอ้ยไม่ใช่น้องลิซ่านี่ ฮะเอาทำยังไงเราจะอายทำไมเดี๋ยวมานี่ก่อน ไหนสวัสดีสวยๆก่อนวะ เออ จะเป็นนางฟ้าหรือจะเป็นน้องลิซ่านี่ ฮะ
ไม่ได้เป็น
จะเป็นอะไรกันแน่
ไม่ได้เป็นอะไร
เอาไม่ได้เป็นอะไรเขาวะ
ปาริกาปาดิโตปาริกาปาดิโป
เออ เออ เอาไปเก็บขี้หน่อยมาไปเร็วๆไปเก็บเออเร็วๆรีบกลับบ้านเร็วๆ ไปเร็วๆน้องลิซ่าไป ไปเร็วๆ โอ้ถึงเขาจะมาเก็บกวาดบริเวณก็ไม่ลืมนะคะดูหอบ ต้นหอบใบมะพร้าวไปกินอีก <laughs>
แม่ยอมา ยอมา จูรบ
ไหนเต้นทาง TikTok ให้ดูหน่อยสิลง TikTok แล้วอะไหนเต้นเต้นยังไงอะ ไหน เออ เออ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 อย่างนี้นะโอ้หยุดลงให้แล้วถ้าเต้นแบบนี้นี่ ไม่ลง TikTok ให้เด้อเต้นดีๆก่อนวะเต้นดีๆ ร้องเพลงด้วยร้องด้วย
ไม่รู้เพลงมันเป็นอะไร
เอออาทำท่าดีๆ
โอ้ยมันกัด
โอ้ หมดค่ะ อ่ะ โอเคการให้น้ำก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะนี่ ก็อย่าลืมนะคะแม่ๆท่านไหนอยาก ช่วยสนับสนุนสร้างโรงเลี้ยงช้างหรือว่าสั่งจองอาหารก็ทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ของแม่ควานนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หก นะคะ
ไม่ทำไมไม่พาแม่แม่ เอฟ ซี ไปดูบ้านของปู่ชมพู่
วันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ